น้องขอลงหน่อยขอลงหน่อย
ลงหน่อยได้ไหมเบอร์3
ไอ้น้อง พี่จะลงแล้วขึ้นรอบเดียวพอ เฮ้ยสนใจกันหน่อยดิ โอ้มัวจะเก็บคนอื่นอยู่นั่นแหละ ไอ้น้องพี่จะลงรอบนี้แล้วนะ ไม่ต่อแล้วอ้าวไม่สนใจกันเลยโอ้ ต้องอีกรอบแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห อ่ะ อีกสักรอบสิ ครับผมคลิปนี้ยาวนะครับใครอยากดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เลือกดูตรง time code ที่ผมใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับด้วยความที่จังหวัดชลบุรีนะครับได้กำหนดการจัดงานประจำปีและงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์นะครับซึ่งถือเป็นงานวันสงกรานต์ประจำปี 2565 นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 19 เมษายน 2565 นะครับณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีและบริเวณใกล้เคียงนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับก็ส่งผลให้ จังหวัดชลบุรีเว้นว่างจากการจัดงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีรวมระยะเวลา 2 ปีนะครับสถานการณ์ดังกล่าวได้คลี่คลายรวมถึงมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดประกอบกับจังหวัดชลบุรีได้เล็งเห็นว่ามีความสำคัญนะครับที่จะต้องสืบสานประเพณีและศิลปวัฒนธรรมโดยส่งเสริมการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่เป็นมรดกสืบทอดต่อไปนั่นเองจึงกำหนดให้มีการจัดงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีขึ้นอีกครั้งในปีนี้นั่นเองนะครับภายใต้แนวความคิดงานสงกรานต์ชลบุรีประเพณีของคนเมืองชล
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'm a
อ้าวงงละสิ คิดว่าผมจะใช้เพลงประกอบแบบสไตล์ไทยๆใช่ไหมล่ะ แต่นี่ผมใช้เพลง That's What It Takes Clean ของ Netflix นะครับ ก็จังหวะมันเร้าใจดีนะครับ ผมว่าฟังเพลงนี้ประกอบกับบรรยากาศภายในงานนี้ผมว่าใช้ได้โดยไม่ต้องบรรยายเลยนะครับ แต่เอาล่ะผมว่าในงานนี้มันมีบรรยากาศที่มันหวนให้เรานึกถึงวันเวลาเก่าๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าเราเคยรู้สึกยังไงในช่วงเวลาเหล่านั้น หรือว่า มันพาเราย้อนกลับไปสู่สิ่งใดบ้างนะครับ ก็เห็นบรรยากาศการเดินตลาดแบบนี้ ผมว่าโอ้โหข้าวของเยอะแยะจุกจิกมากมาย ก็นึกถึงตอนเด็กๆที่เราไปเดินตลาด แล้วก็อยากได้ของเล่นนั่นของเล่นนี่ แล้วก็อ้อนพ่อแม่ให้ซื้อให้นะครับ ก็โดยเฉพาะพวกตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรพวกนี้ ผมว่าโอ้โห ตอนเด็กๆเนี่ยใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยผมว่า พลาดโอกาสอะไรไปนะครับ เนี่ยภายในงานก็จะมีอย่างเช่นม้าหมุนนะครับ ผมว่า มันเป็นความฝันของเด็กๆมากเลยนะ ไม่รู้เราชอบอะไรคือไปนั่งแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็เสีย5บาท10บาทนะครับในช่วงตอนเด็กๆ แล้วก็โตขึ้นมาหน่อยเราก็เดินหาซื้อของอย่างเช่นเสื้อผ้า หรือว่าของใช้จุกจิกอย่างอื่น ก็หลายคนก็อาจจะเคยเล่นไอ้เกมพวกนี้นะครับที่ยิงเป้าบ้าง หรือว่าจะมีบ้านผีสิงอย่างเงี้ยก็จะเป็นที่ดึงดูดให้เด็กๆ อยากเข้าไปดู ทั้งที่จริงๆ เราก็รู้ว่ามันเป็นการแสดงหรือว่ามันเป็นการแต่งตัวเอานะครับทำให้เราน่ากลัวเองอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็จะมีโชว์คล้ายๆมายากลหรือว่าโชว์อะไรต่างๆ โชว์ของพิสดารแล้วก็คือระหว่างโชว์เขาก็จะมีการเอาของมาขายนะครับ แล้วก็จะมีวิธีชักชวนดึงดูดใจเราต่างๆ นานาเพื่อที่จะให้เราหยุดดูนะครับ
คนวาระจะรวยให้มายืนดูเยอะๆคนอับโชคคงจะไม่ได้เห็นจงอางตัวนี้นะครับบอกตรงๆด้วยอ่ะด้านหน้าดูผมโชว์ด้านหลังทำเพลงเลยครับ
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมมาตั้งแต่ช่วง5โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศก็ค่อยๆ แบบมีแสงไฟติดขึ้น แล้วมันจะเริ่มสวยขึ้นนะครับสำหรับบรรยากาศต่างๆ นานา ก็อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ก็จะมีให้อาหารหมูนะครับ ยิงเป้าแล้วก็แลกรางวัลนี่ก็จะมีหลายบูธหลายซุ้มมากเลยนะครับ
เครื่องค่ะ1ลูก53ลูก100นะคะยิงให้หลุดยิงไม่โดนจ้ะ หน่อยเดียวครับสูงไปหน่อย
บอกแล้วดันหมุนหมุนนี่จะตกไหมเนี่ยปลาไม่ปัก แรงๆเออเนี่ยถึงไม่ปัก เออ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บเดียว
ครับตัวของรางวัลนะพี่ตัวเล็กด้านข้างนะครับลูกละ20 บาท ตัวเล็กก็ไซส์เนี่ยครับลูกละ20
Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can
แรกนี้ต้องขอบอกว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตของชายหนุ่มวัย 42 ปีคนนี้นะครับที่ได้มาดูรถไต่ถังนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาใกล้ชิดกับรถไต่ถังกันหน่อยนะครับเดินที่อื่นๆมาจนแบบลายตาหมดแล้วขอมาพักดูรถไต่ถังสักนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมบอกเลยมาดูไปพร้อมๆกันแถมเรายังได้เห็นวิวจากที่นี่นะฮะเห็นทั้งทั่วงานเลยดูแบบโหละลานตามากเลยทีเดียวในขณะที่รอดูรถไต่ถังนะครับผมก็สาดส่องกล้องมองไปดูจุดนั้นจุดนี้ก็เห็นเครื่องเล่นต่างๆมากมายเลยนะครับพร้อมกับมุมสูงที่ไม่ต้องใช้โดรนบินก็ได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับผมว่าเพราะว่ามองเห็นโดยรอบเลย
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
เอาละครับโชว์จะเริ่มแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับนี่เป็นโชว์ของวุฒิชัยโชว์นะครับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นี่จะเป็นลูกของคุณวุฒิชัยนะครับส่วนคนที่ยืนอยู่ตรงกลางนี่คือคุณวุฒิชัยนะครับแกจะขับรถเก๋งเดี๋ยวรอดูถัดไปนะครับจะเป็นขับรถเก๋งแต่ดูนี่มอเตอร์ไซค์ครับไต่ขึ้นมาแล้วคือดูในภาพนี้มันยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับต้องไปดูของจริงคือผมโหโคตรหวาดเสียวเลยจริงๆนะครับคือไม่เคยดูอย่างนี้มาก่อน คือจริงๆไอ้โครงถังที่เขาไต่ไปอยู่เนี่ยมันก็แข็งแรงก็ดู safety นะครับแต่ว่าพอมันไต่ขึ้นมาใกล้ๆเรานี่ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันทั้งเสียงทั้งอะไรผมว่ามันดูแบบโอ้มันน่าตื่นเต้นนะครับโคตรเสียวเพราะกลัวว่าเขาจะตกจากมอไซค์นะครับแต่เราก็รู้ว่าเขาฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่ขับไปเฉยๆนะครับเขาขับไปแถมมีการปล่อยมืออีกด้วยคือกล้องผมมันถ่ายตามไม่ทันเลยเนื่องจากขับเร็วมากคือเขาปล่อยมือบางทีก็มานั่งเบี่ยงนะครับไม่ใช่นั่งแบบปกตินั่งค่อมนะครับมานั่งเบี่ยงอยู่ด้านข้างรถอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์ไม้โชว์มือโอ้โหผมว่าโคตรน่ากลัว <laughs> สำหรับผมอะนะ แต่เขาคงฝึกมาเป็นอย่างดีเลยนะ น้องคนนั้นกำลังยื่นแบงค์ให้เขาคว้านะครับแต่ว่าตรงนี้ผมว่าไม่แนะนำให้ทำนะครับคืออย่าไปยื่นแบงค์อะไรให้เขาขึ้นไปคว้านะครับเพราะว่าอาจจะแบบเกิดการผิดพลาดอะไรได้นะครับผมเคยฟังสัมภาษณ์ของพ่อเขานะครับพ่อเขาก็เล่าว่าไม่ควรไปคว้าแบงค์อะไรเงี้ยถ้าเราควบคุมอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ไหวอย่าไปฝืนนะครับแกก็สอนลูกแกว่าอย่าไปฝืนในการคว้าแบงค์อะไรเนี่ยแกบอกไม่แนะนำให้ทำนะครับแล้วเราก็ไม่ควรไปยื่นให้เขาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียจังหวะอะไรเขา แค่ดูจริงๆแค่ดูอยู่แค่นี้ผมก็โหใจเต้นตุ๊บตับอยู่แล้วผมว่ามัน ต้องเรียกว่าครั้งแรกที่ดูด้วยแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้มัน เสียวแทนเขาอะแต่ว่าท้ายสุดเห็นเขาลงไปเนี่ยผมโล่งใจตอนที่เห็นเขาขับลงไปแล้วครับโอ้โห คืออยากจะปรบมือให้แต่ว่า ถือกล้องอยู่ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ปรบมือให้เห็นไหมครับคนอื่นเขาปรบมือกันเกลียวอันนี้นะตาพ่อเขาโชว์บ้างนะครับคนนี้นะครับแกบอกว่าฝึกจากรุ่นสู่รุ่นนะครับรุ่นพ่อสอนกันมา แกก็สอนลูกแกต่ออะไรเงี้ยนี่ครับไต่ขึ้นมาแล้วซึ่ง เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ไต่มันยังสะเทือนเรานะครับในนี้รถเก๋งมาไต่ขึ้นข้างบนผมว่าโอ้ my god ผมมายืนอยู่แล้วผมรถเก๋งวิ่งอยู่ต่อหน้าผมนะครับคือผมมายืนอยู่ทำไมเนี่ย <laughs> ผมถามตัวเองนะว่ากูมาทำอะไรตรงนี้วะคือมันหวาดเสียวสำหรับเรานะแล้วเราก็หวาดเสียวแทนเขาด้วยคือมันหวาดเสียวสองต่อเลยไอ้โครงสร้างไอ้ถังไม้เนี่ยมันก็เป็นโครงสร้างที่มันก็ดูโยบเยบได้อะครับแต่ว่าจริงๆเขาก็ safe ไว้ทุกอย่างปลอดภัยอะไรมีการตรวจสอบกันเป็นอย่างดีนะครับ ผมโล่งใจก็ต่อเมื่อเขาลงไปอยู่บนพื้นอย่างเงี้ยแล้วถึงโล่งใจอะนะผมโอ้โหถอนหายใจแล้วผมก็คิดว่า โอ้ต้องยอมรับว่าเขาเก่งมากนะครับสองพ่อลูกเนี่ยคือแบบ ผมยอมรับเลยว่าอีกค่าตั๋ว50 บาทซื้อขึ้นไปดูเนี่ยผมว่าโอ้ผมว่า โคตรจะแบบถูกอะคือความสามารถอะไรของเขาเขาฝึกมาทั้งชีวิตแล้วมันต้องแลกด้วยอะไรที่แบบโอ้หลายอย่างนะครับเราก็เลยแบบ ผมว่าคุ้มจริงๆแล้วก็ ให้ผมไปทำอย่างนั้นผมไม่มีทางอะ แค่ยืนดูลุ้นเขานี่เรายังเสียวเลยฮะเห็นไหมตอนผมลงเนี่ยผมต้องเอามือจับราวบันไดนะครับด้วยความบันไดมันชัน ขาผมก็สั่นไปนิดๆนะ <laughs> ก็ เอาล่ะต่อไป เราจะไปหาทำอะไรเสียวๆกันต่อนะลองดูตามผมมาแล้วกัน
ขอเสียงไม้แบบพุ่งทะลุเลยนะเฮีย สาวๆส่งเสียงหน่อยเลย โอ้ย เสียงดีจริงเบอร์3
และนี่ก็คือภารกิจเสียวต่อไปของเราครับกับการขึ้นชิงช้าสวรรค์ซึ่งผมไม่ได้ขึ้นมานานมากแล้วนะครับแล้วก็คือก่อนนั้นก็เคยขึ้นนะครับแต่มันดูใหญ่กว่านี้แล้วพอมันดูใหญ่แล้วที่นั่งมันก็กว้างขวางพอสมควรเราเลยไม่รู้สึกว่ามัน น่ากลัวมากนะครับแต่อันนี้มันเล็กมากนะครับดูดิเล็กสำหรับเด็ก2คนเข้าไปนั่ง แล้วผมคนเดียวตัวใหญ่ๆนะคือซื้อมาคนเดียวแล้วก็นั่งอ่ะนานๆทีลองดูหน่อยแล้วกันผมกะว่าจะแบบมันขึ้นไปถ่ายเลยจริงๆผมแทบจะไม่ได้มองภายนอกเท่าไหร่นะ พอมันขึ้นปั๊บผมรู้สึกเสียวแป๊บแล้วก็คือหยิบมือถือมาถ่ายไว้ไม่ค่อยมองข้างนอกนักแต่เรารู้สึกว่ามันวิววิวเมื่อมันสูงขึ้นไปแล้วไอ้ที่ ห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่เนี่ยพอมันไปขึ้นสูงจุดสูงสุดผมก็ถามตัวเองอีกครั้งว่า กูมาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> อีกแล้วนะครับ ผมก็แบบ รู้สึกว่าเย็นเท้าเย็นมือนะครับแต่พอรอจังหวะให้มันแบบหมุนลงไปอยู่ข้างล่างผมจะบอกเด็กมันทันทีว่าเอาผมลงได้แล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นมาแล้วก็ กวัดแกว่งกล้องถ่ายตัวเองหน่อยให้เห็นว่าเราขึ้นมาจริงๆนะแต่ว่าผมไม่ค่อยมองไปข้างนอกนะครับเนี่ยตอนนี้ผมจริงๆผมพยายามจะแบบ ให้มองเด็กที่เขาคอยคุมรอบนะครับให้เขาแบบดูผมหน่อยผมจะได้กวักมือบอกเขาบอกว่าผมจะลงแล้วนะครับแต่น้องมันก็ไม่สนใจมันก็มัวจะไปเก็บตั๋วอยู่นะครับผมก็เลยแบบอ๋อท้ายสุดก็ต้องได้ขึ้นไปอีกรอบนะครับขึ้นไปประมาณ 3-4 รอบจนผมรู้สึกว่าเริ่มคุ้นเริ่มชินแล้วแต่ก็เหงื่อตกเหมือนกันนะครับ
I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ก็เรียกได้ว่ารื้อฟื้นความทรงจำกันมากมายเลยนะครับสำหรับงานเทศกาลในครั้งนี้คล้ายๆกับงานวัดในต่างจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับเสียอย่างเดียวครับไม่มีหนังกลางแปลงถ้าเป็นงานวัดต่างจังหวัดเนี่ยต้องมีหนังกลางแปลงฉายแล้วถ้ามีหนังกลางแปลงเนี่ยนะโอ้โหเหมือนรู้สึกย้อนยุคไปยิ่งกว่านี้อีกนะครับแต่แค่นี้ก็ผมว่าหลายคนถ้า40 อัพขึ้นน่าจะก็ได้เรียกว่าย้อนวัยกันพอสมควรเลยทีเดียวขอลากันไปบนชิงช้าสวรรค์เนี่ยแหละครับ พอผมได้ลงจากชิงช้าสวรรค์นี่ผมวิ่งแจ้นเลยนะครับ